กลับมาแล้วค่ะ อยู่กับเกตต่อนะคะ ใน channel v Thailand I AM SIAM นะคะ ช่วงนี้ I AM SIAM เซราอย่างที่บอกไว้วันนี้เรามีนัดกับศิลปิน หญิงมากความสามารถเสียงดีนะคะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างเกตแล้วนะคะ น้องเต้นนรารักษ์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณเต้นจาก My Idol ของเรานะคะบอกเป็นคนอารมณ์ดี
ค่ะ อารมณ์ดี <laughs> มั้งคะแต่สนุกสนุก
เอ้า เห็นไหมเหมือนเกดเลยเกดก็อารมณ์ดี
ค่ะ
หัวเราะตลอดเวลา
<laughs> บางทีหัวเราะไม่มีเหตุผล
วันนี้เราหัวเราะกันไปมาเหมือนกันอะแต่ว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนวันนี้ใครอยากจะร่วมสนุกกับเกมของเรานะคะทายใจศิลปิน
นะ
เราบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้ลำดับความสำคัญของหายที่อยากได้คืนซึ่ง
ค่ะ
น้องเต้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาทายกันติ๊กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทายกันของรางวัลคือซีดีนะคะ
ค่ะติ๊กเรียบร้อย
ที่เพิ่งวางแผงเลย
ใช่ค่ะ
อัลบั้มของหายอยากได้คืนนะคะอะมาพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะคะหลายๆคนก็ตอนนี้ก็ส่ง
ได้เลย
SMS อะไรมาถามไทยทักทายนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับได้เห็นผลงานของน้องเต้นตลอดเวลาเลย ตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงปัจจุบันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีอะไรพัฒนาขึ้นมาในทั้งเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อคือต้องคิดว่าเปลี่ยนแปลงคือเหมือนกับการที่เราฝึกฝนตัวเองทุกวันในการร้องเพลงอะไรเงี้ย
เนอะ อืม
รู้งานมากมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปไหนอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออพอจะจับทางถูกว่าเอ้ยหน้าที่ของศิลปินมันต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลงก็ยังฝึกฝนอยู่ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ตอนประกวดทำยังไงตอนนี้ก็ยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วความรู้สึกตอนที่ตั้งแต่วันที่เราเริ่มประกวดจนถึงทุกวันนี้ ที่มีแฟนๆ มีอัลบั้มออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือรู้สึกทุกวันนี้ก็รู้สึกเหมือนฝันอยู่เลยอะ
ค่ะ ดีนะ
<laughs> คือมันเป็นสิ่งที่เรารักอะคือเราอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม ค่ะ
พอเราได้มาทำแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเราหลับไปแล้วเราฝันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
อืม ค่ะ
มันคือเรื่องจริงอะ
ค่ะ
ใช่คือมันรู้สึก ใช่เหรออย่างเงี้ย
อืม แล้วมันก็มีความสุขเนาะ
<laughs> ใช่มีความสุขมัน ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันสนุกจนมันไม่ใช่งานแล้วอะค่ะตอนนี้
ค่ะ อืม ทีนี้ต้องถามนิดนึงแล้วในเรื่องของแนวเพลง หรือว่าสไตล์การร้องของเราอย่างเงี้ยค่ะเรามีการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนไปเป็นแบบแนวไหนอะไรไงไหมคะ
อือฮึ ค่ะ เปลี่ยนค่ะ แนวไหนเหรอเต้นบอกไม่ถูกนะแต่ว่า
อืม แนวของเต้นนะคะ
<laughs> แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันถ้าเกิดฟังเพลงเก่าๆของเต้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วมาฟังเพลงใหม่เพลงอย่างของไหได้คืนเนี่ย
อืม
สไตล์การร้องไม่เหมือนกันนะคะลอง
อืมฟังดู
ใครลองฟังดูใช่เต้นฟังเองเต้นยังเออว่ะมันไม่เหมือนกันจริงด้วย
แล้วมันไม่เหมือนกันยังไงอ่ะ
คืออย่างเพลงเก่าๆเนี่ยเต้นจะร้อง เสียงพุ่งตรงๆโน้ตตรงๆเลยซึ่งแบบ
เดี๋ยวลองนิดนึง
เดี๋ยวนะ
พุ่งเสียงอ่ะโน้ตพุ่ง
เรียกว่าไม่เขาเรียกว่า
ก็เลย
<laughs> เสียงตรงๆเมโลดี้แบบว่าพุ่งๆออกไปเลยใช่ใช่ว่า
พุ่งออกไปเลย
ถ้าเกิดเราอะอย่างของไหได้คืนก็จะร้องเกิดอยากได้เธอขึ้นมาห่วงวันเวลาของเราทันที
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือแบบเก่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบใหม่เนี่ยมันจะมีเสียงไถเสียงลมอะไรอย่างเงี้ย เห็นนะคะตอนนี้
อืมเสียงลม
ขอวอร์มก่อน
<laughs> อ๋อต้องใช้พลังด้วย
<laughs> ใช่เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้ แต่งหน้าแล้ว
ค่ะ
มีอาการเคลิ้มนิดนึง
เกรงอ๋อ
เคลิ้ม
<laughs> นึกว่ากลัวช่าง
เขาปัดตาแล้วเอาเคลิ้มเลย
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็น sample เล็กๆน้อยๆต้องลองฟังดูอย่างจริงจังก็จะสังเกตได้
ค่ะ ค่ะ ใช่คือเดี๋ยวร้องให้ฟังได้ตอนนี้คือ
ค่ะ
แบบใหม่ก็จะร้องเกิดอยากได้เธอขึ้นมาห่วงวันเวลา
อื ม
ของเราทันทีอะไรเงี้ย
นี่มีไข่มีอะไรด้วยโอ้พ่อ
มันจะแบบว่ามีลูก แบบเสียงอ้อนอ้อนนิดนิดหรือเปล่าพูดไม่ถูกอะค่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนจริง้ๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม โอ เสียงเพราะมากนะคะ อย่างนี้เราพูดถึงเรื่องของเพลงนี้ดีกว่าเรื่องราวที่มาที่ไปของเพลงนี้ของหายอยากได้คืนมันมายังไงคะเพลงนี้
มาจากเพื่อนค่ะเพื่อนเต้น
อืม ทำไมเหรออยากชอบรู้เรื่องของคนอื่น <laughs> ไม่ใช่
คือไม่เหมือนกับว่า ด้วยความที่เราคุยกับใครได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นเรามา
ค่ะ อืม
คุยกับเรามาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็กลายเป็นศิลานีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ
<laughs> อะไรอย่างงี้ก็เลย ได้รับรู้เรื่องราวของความรักในหลายๆรูปแบบที่เพื่อนๆนำมาคุยให้ฟัง
อืม
อย่างเพื่อนเต้นคนหนึ่งเขาบอกว่าเออเนี่ยเขาอยากได้แบบอยากให้เขากลับมา
อยากให้เขากลับคืนมา
ทั้งที่เขาก็มีคนอื่นไปแล้วแต่เราเนี่ยเป็นคนไล่เขาไปเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอเขารักกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอยากไปทวงคืนอยากไป
อืม
ทำทุกสิ่งอยากให้เขามาแบบไม่แคร์เลยว่าแบบ
อืม
มันจะแย่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
คือตอนแรกเต้นก็ไม่เข้าใจเขาว่าเอ้ยทำไมล่ะ
ค่ะ
เขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไปสิอะไรอย่างเงี้ยเต้นก็ถามเขานะแต่เขาก็ไม่ยอมฟังเขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งเขามีสติขึ้นมาเขารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำไม่ดีเขาเลยมาบอกเออว่ะเต้นเราว่ามันไม่ดีจริงๆอ่ะ
อืมอืม อืม
ก็เลยอธิบายให้ฟังความจริงตอนนั้นไม่อยากทำร้ายใครแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นอารมณ์จริงๆอ่ะอารมณ์ล้วนๆอยากจะได้คืนฉันอยากได้คืนฉันต้องเอาคืนให้ได้
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายก็เลยบอกพี่ต๋องนิพันธ์พี่โปรดิวเซอร์ของเต้นนะคะบอกว่าเออนี่อยากได้เพลงแบบประมาณแบบ
อ๋อ ค่ะ
ให้คนเข้าใจคนร้ายๆบ้าง
ค่ะ
บางทีเราไม่ตั้งใจจะร้ายเราไม่ตั้งใจจะทำร้ายใครแต่นะ
อืม แต่มันคือเรื่องจริงอะที่คนเป็นแบบเนี้ยโอ่
ใช่มันคืออารมณ์อ่ะ ใช คืออยากให้เห็นแง่มุมของคนร้ายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ค่ะ ซึ่งมีเพลงแล้วก็จะต้องมีมิวสิกวิดีโอนะคะต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอนี้โอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันนะคะมีวีเจจ๋า
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
มีคุณเจมส์นะคะแล้วก็น้องเพชรมาร่วมงานกันด้วยเป็นไงบ้างพอเห็นพล็อต
ใช่ ค่ะ
MV รู้สึกว่าอ้อตอบโจทย์เพลงของเรามากเลยอะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะบอกพี่ พี่โปรดิวเซอร์เลยบอกพี่คะ ขอเป็นนางเอกได้ไหม
<laughs> เป็นน้องเพชรเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ขอเป็นพี่จ๋า
อ๋อ เพราะว่าอยากแสดงออกมาแบบนี้เลย
ขอเป็นพี่จ๋าได้ไหมรู้สึกคุ้มยังไงไม่รู้ ไม่คือมันใช่อ่ะมันใช่
เออ
เลยคือแบบเวลาที่แบบ
ค่ะ
เต้นเห็นเขาตอนที่เขาแสดงกันอยู่อะเต้นมีโอกาสได้ไปด้วยวันนั้นก็คือพอเห็นคือพี่จ๋าแบบสุดยอดอะจริงๆ
อืม อืมอืม
เห็นแล้วแบบว่า
ค่ะชอบซีนไหนมากที่สุด
ซีนไหนเหรอคะเอาจริงว่าเอาซีนลากเข้าห้องน้ำอะชอบจริงๆ
ค่ะ จริง ซีนไหน ว้า <laughs> แหม
ไม่แต่ไม่คือความจริงแล้วชอบเกือบทุกซีนเลยนะซีนโดยเฉพาะซีนแบบนอกจากลากห้องน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ซีนที่พี่จ๋าแบบร้องไห้อะ
อืม
อยู่บนรถแล้วร้องไห้อย่างเงี้ยแบบ มันได้ feel อะเวลาที่แบบยืนเมาแล้วร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันใช่อ่ะคือคนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ใช่เลย เป็นอย่างนี้แหละ นะคะเดี๋ยวอ่ะใครอยากดูเดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันแล้วกันใครที่ยังไม่เคยดูนะ
อืม แอะ <laughs> ค่ะ
อ่ะซิงเกิลที่2ก็ตามมาใช่ไหมคะกับเพลงความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียง
ค่ะ ค่ะเหนื่อยไหม
ต้องวอร์มก่อนนิดนึงเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไปของเพลงนี้แล้วก็ชื่อเพลงยาวเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเอาถึงชื่อเพลงก่อน
ชื่อเพลงมายังไงคะ
มีคนถามทำไมชื่อเพลงยาวจังเลย
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแต่ว่ามันก็แปลกกว่าอื่นๆอ่ะ
ค่ะคือด้วยความที่เราอยากให้ พอพูดออกมาแล้วมันใช่เลยอะ
เออ
นึกออกมาพอพูดออกมาแล้วมันเออว่ะอย่างเงี้ยซึ่งพอเพื่อนถามเต้นเพลงต่อไปชื่อเพลงอะไร
ตอบโจทย์อีกแล้ว ค่ะ อืม
แล้วก็บอกไปความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียง
เพื่อนบอกอะไรคุยกับใครหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นี่คือชื่อเพลงอะไรอย่างงี้
เออเพื่อนบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอต้องโดนแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คืออันนี้คือความตั้งใจคืออยากให้แบบพอ
ค่ะ
พูดว่าเออใช่เลยแล้วมันบอกถึงเวลาคนที่แบบ
ค่ะ
เวลาคนที่หมดใจแล้วไม่เคลียร์ให้รู้เรื่อง
อืม
มันทำทรมานนะ
อ
มันชัดืมันไม่ชัดเจนอ่ะมันอึดอัดมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะบอกแบบคนที่แบบชอบ
ม อึดอัด